เริ่มจากเรื่องนี้ก่อนค่ะ ในเรื่องของพลังศรัทธานะคะ
ครับ
แล้วก็ความสวยงามของสิ่งที่สว่าง เขาเรียกว่าสุขสว่างสงบค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ค่ะ พุทธศาสนิกชนนะคะ พร้อมใจค่ะ ถวายดอกบัวนะคะ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก ดอก เป็นพุทธบูชาค่ะ
ครับ
เนื่องในวันครบรอบนะคะ หกร้อยหกสิบหกปีของพระพุทธชินราชค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองนะคะคุณก้องของจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ครับ ครับ วันนี้ครับที่จังหวัดพิษณุโลกครับ มีการจัดงานที่ชื่อว่านะครับ Face and Farm สองพันยี่สิบสาม นะครับ เที่ยวพุทธศิลป์ เยือนถิ่นวัฒนธรรม อร่อยล้ำ ผลไม้ไทยครับ โดยภาพบรรยากาศศรัทธาของชาวพิษณุโลกนะครับ ก็เรียกว่าร่วมหมื่นคนทีเดียวครับ พร้อมใจถวายดอกบัวเป็นพุทธบูชาครับ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก ดอกครับ ในโอกาสครบรอบ หกร้อยหกสิบหก ปี พระพุทธชินราชครับ ขณะที่นางรำมีการรำถวายหลวงพ่อพระพุทธชินราช แล้วก็ได้เกิดเขาเรียกว่ามีคนเห็นนะว่ามีปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกฎครับ
อ
อืย่างน่าอัศจรรย์
มค่ะคุณก้อง
ทำให้ประชาชนมีการถ่ายภาพเก็บเอาไว้กันนะครับ
ค่ะ
โดยคุณศศิวรรณศรีพรหมครับ ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวพิษณุโลกครับ กล่าวนะครับว่าเนื่องในโอกาสครบรอบนะฮะ หกร้อยหกสิบหก ปี พระพุทธชินราชครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของไทย หนึ่งในพระพุทธรูปที่ได้รับการยอมรับนะฮะว่างดงามที่สุดในโลกครับ ชาวพิษณุโลกครับกว่าหมื่นคน ได้พร้อมใจกันเข้าร่วมงานด้วยความศรัทธา โดยร่วมกันพับดอกบัวจำนวน หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก ดอกครับ เพื่อในเช้าวันนี้ครับนำไปถวายเป็นพุทธบูชา โดยบรรยากาศเริ่มจากนางรำจำนวน แปดร้อยหกสิบหก คนครับ รำมังคระนะฮะ มังคระสีสองแควครับ ได้ร่วมกันรำกลางสะพานพระราชวังจันทร์ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ครับของจังหวัดพิษณุโลกครับ ที่มีนางรำมากที่สุดกลางสะพานแห่งนี้ และมีนางรำนะครับ อายุน้อยสุดเพียง เจ็ด ขวบ แล้วก็อายุมากที่สุดถึง เจ็ดสิบเก้า ปีครับ
ค่ะอย่างที่เราเห็นในภาพเมื่อสักครู่นะคะสวยสดงดงามจริงๆค่ะ
ครับ
สำหรับองค์พระพุทธชินราชนะคะ สร้างในสมัยพระมหาธรรมราชาลิไทยค่ะ
ครับ
กษัตริย์องค์ที่เจ็ดของกรุงสุโขทัย ทรงสร้างขึ้นพร้อมกับการสร้างเมืองพิษณุโลก ราวพุทธศักราชนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย ในการหล่อองค์พระ ปรากฏว่ามีตาปะขาวคนหนึ่งค่ะ มาช่วยหล่อจนสำเร็จแล้วก็หายไปเลย ซึ่งก็เป็นที่เชื่อกันว่าองค์พระพุทธชินราชนะคะ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรวิหารมีเทวดาค่ะ มาร่วมหล่อด้วย จึงสำเร็จได้อย่างสวยงาม ซึ่ง หกร้ ร้อยหกสิบหก ปีนะคะ ตัวเลขสวยค่ะคุณก้อง หกหกหก
ครับ
นะคะ มีพลังศรัทธาจากพุทธศาสนิกชน นักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ เข้ามาเยี่ยมชมถวายสักการะกันอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เนืองแน่นกันทุกวันเลย ต้องยอมรับว่าองค์พระพุทธชินราชเป็นแรงจูงใจ มีพลังเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะคะ ถ้าเราจะพูดกันอย่างในปัจจุบันเนี่ยค่ะ สร้างสรรค์เศรษฐกิจหมุนเวียนนะคะ ให้กับภาคธุรกิจค่ะ โรงแรมการท่องเที่ยว การขนส่ง ธุรกิจแล้วก็รวมไปถึงการให้เช่าพระด้วย และอื่นๆให้กับชาวจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ได้ประจักษ์ถึงพุทธานุภาพ ที่องค์พระพุทธชินราชคุ้มครองประชาชนคนพิษณุโลก สร้างความกินดีอยู่ดี เป็นศูนย์กลางของการสร้างสรรค์เศรษฐกิจ และกำลังใจของคนพิษณุโลกที่ไม่เคยจางหายไปค่ะนี่ค่ะคุณก้องภาพนางรำนะคะที่บอกแล้วว่าด้วยความศรัทธามีความสวยสดงดงาม
ครับ อือฮึ ครับ
แล้วก็รำกันได้อย่างพร้อมเพรียงจริงๆค่ะ
อืม ครับ